สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาที่เราจะมาสนทนาเกี่ยวกับเรื่องราวของสุขภาพกันแล้วนะครับวันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนกังวลหลายคนเป็นอยู่นะครับก็คืออาการภูมิแพ้อาหารแฝงนั่นเองนะครับต้องมาคุยกับคุณหมอวิทย์สมบัติวรพัฒน์กันนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
เจ้าอาการภูมิแพ้อาหารแฝงเนี่ยนะครับมันมีอาการยังไงนะครับคุณหมอครับ
แหมฟังแล้วมันซับซ้อนนะ
ฟังดูมันซับซ้อนนะครับขนาดพูดเองยังงงๆอยู่เลยนะครับ
ครับ คือเอาเราเป็นว่าพูดง่ายๆว่าแพ้อาหารดีกว่านะครับเอาให้แพ้อาหารเนี่ยที่เราคุ้นเคยก็คือสมมติว่าเราไปทานอาหารทะเล
ครับ
แล้วก็ผื่นขึ้นนะเป็นลมพิษ
คัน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 ใช่ไหมครับ
คันนะหรือว่าหน้าบวมปากบวมนะอันนั้นเราคุ้นเคย
ครับ
อันนั้นเป็นอาการแพ้ชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าอาการแพ้แบบเฉียบพลัน นะใครๆก็รู้จักถูกไหมครับหรือทานเข้าไปแล้วหายใจไม่ออก
ครับ
อาการทางด้านระบบหายใจนะครับเมื่อกี้เป็นอาการทางผิวหนัง นี่จะมีอีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกแพ้อาหารแบบแฝงอันนี้เราไม่คุ้นเคย
ซับซ้อนมากเลยนะครับคือไม่เปิดเผยเลยใช่ไหมครับ
นะครับ ครับคือว่าอาการนี้คือมันไม่ได้เกิดทันที บางทีเราทานไปแล้วเนี่ยกว่าจะเกิดอาการเนี่ยอีก 2-3 วัน
อืม
ฉะนั้นเรานึกไม่ออกแล้วนะครับว่ามันเกี่ยวข้องกับอาหารที่เราเคยทานเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับแล้วอาการก็ไม่ใช่มีเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับระบบหายใจหรือผื่นที่เราเห็นเท่านั้น บางคนอาจจะเป็นเรื่องของปวดข้อ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นลักษณะของข้อบวมหรือปวดข้อเนี่ยถ้าเราหาสาเหตุไม่เจอ เราต้องตรวจเรื่องการแพ้อาหารด้วย
เพราะบางทีไม่นึกเลยนะครับเรานึกว่าถ้าแพ้อาหารเนี่ยก็หมายถึงการคันหรือว่าการบวมอย่างเดียวนะครับ
ใช่ ใช่ครับหรือแม้แต่เด็กที่มีสมาธิสั้น บางทีก็เกี่ยวข้องกับเรื่องอาหาร
โอ้
นั้นจะต้องตรวจเรื่องการแพ้อาหารด้วย
ครับ
การเป็นสิวเรื้อรัง
อืม
การเป็นโรคผิวหนังแบบสะเก็ดเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องตรวจเรื่องการแพ้อาหาร
ครับผมว่ามันน่ากลัวกว่าแพ้อาหารแบบเฉียบพลันซะอีกนะครับเพราะว่าอย่างนั้นเนี่ยมันเห็นทันทีเลยใช่ไหมครับ
อัน ใช่เพราะเราไม่ตระหนัก
ครับ
นะฮะเพราะเราไม่คิดว่าเกี่ยวข้องนะครับแต่ถ้าเป็นแพทย์ที่ทำด้านเรื่อง anti aging หรือว่าการแพทย์ศาสตร์การแพทย์แบบชะลอวัย
ครับ
จะเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็จะพยายามหาสาเหตุนะครับของการแพ้นั้นๆนะเพื่อให้ได้ว่าสาเหตุของการเกิดปวดข้อ
ครับ
หรือการเป็นสิวนะฮะของการที่มีสมาธิสั้นหรือสะเก็ดเงินมาเกี่ยวข้องกับอาหารไหมไม่ใช่แค่รักษาอาการครับ
ต้องดูให้ลึกแล้วตอนนี้มีเจอกันเยอะไหมครับสำหรับสถิติผู้ป่วยนะครับ
จะเยอะนะครับเพราะว่าเรื่องของการแพ้รวมๆทั้งสองแบบเนี่ย ในเมืองไทยก็เรียกว่าเป็น10 ล้านคนเลยทีเดียว
โอ้เยอะมากเลยนะครับ
เยอะเยอะครับอันนี้เนื่องจากว่า เรายังไม่ตระหนัก
อืม
นะครับว่ามีการแพ้แบบแฝงด้วยเราก็เลยไม่ได้มีการตรวจแต่เดี๋ยวนี้ตรวจง่ายคือแค่ตรวจเลือด
ครับ เราทราบเลยไหมครับว่าเราเนี่ยแพ้อาหารประเภทไหนแพ้กุ้งแพ้ปลาหรือแพ้อะไร
ใช่ ถ้าแพ้แบบเฉียบพลันเนี่ยตรวจได้ทั้งเรื่องแพ้อาหาร ทั้งแพ้สิ่งที่ได้รับจากการสูดดมหรือหายใจเข้าไป
ครับ
นะครับแต่ถ้าแพ้แบบแฝงนี่คือเรื่องของอาหารเป็นหลัก จะมีตั้งแต่อาจจะประมาณ50ชนิด100ชนิดหรือชุดใหญ่ก็คือ200 ชนิด
โอ้โหเยอะเหมือนกันนะครับ
นะครับใช่แล้วก็อาจจะใช้เวลาหน่อยประมาณสัก1สัปดาห์เราก็จะทราบผล
ครับ
ที่ออกมาก็จะแบ่งเป็น3กลุ่มครับ
อืม
กลุ่มแรกก็คือแพ้รุนแรงนะเราจะใช้สีแดง
ครับ
กำกับมาให้ กลุ่มนี้เนี่ยระหว่างรักษาอยู่ 3-6 เดือนเนี่ยต้องงด
อืม
เด็ดขาดเลยไม่รับประทานเลย
คือห้ามเลยนิดนึงก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ กลุ่มที่2ก็เป็นสีเหลือง เรียกว่ารับประทานได้ประมาณสัปดาห์ละครั้ง
ครับ
ยังรับทานได้อยู่นะครับ อันนี้เนี่ยก็ยังทานได้กลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มสีเขียวอันนี้รับทานได้ปกติ
อืมคือแบ่งเป็นชาร์ตให้เห็นเลยนะครับว่าอันไหนอันตรายอันไหน
นะครับ ครับ
สามารถทานได้บ้าง
ครับเพราะฉะนั้นการตรวจการแพ้อาหารเนี่ยเราจะได้ผลนี้มาทำให้เราสามารถเอามาใช้ในการรักษาได้
ครับ
ว่าในระหว่างรักษาเรื่องการแพ้ภูมิแพ้หรือรักษาการปวดข้อ
อืม
รักษาเรื่องสะเก็ดเงิน
ครับ
เราควรจะเลี่ยงอาหารอะไรบ้างนะครับแล้วก็เรามารักษาเรื่องภูมิแพ้ไปต่างหากควบคู่กันไปกับการหลีกเลี่ยงสารที่ก่อภูมิแพ้ครับ
น่าสนใจมากเลยนะครับทีนี้คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่จะทราบได้ไงครับว่าเราเป็นแพ้อาหารแฝงหรือเปล่านะครับ
ครับ ครับคือถ้าเป็นโรคเรื้อรัง แล้วหาสาเหตุไม่เจอ
ครับ
นะครับเรามาพบแพทย์ที่ทำด้านศาสตร์การแพทย์ชะลอวัย นะครับหรือสนใจศาสตร์การแพทย์อีกอันนึงเขาเรียกว่า functional medicine
ครับ
เป็นการแพทย์ที่ดูเกี่ยวกับเรื่องการรับประทานการขับถ่ายการดีท็อกซ์เรื่องฮอร์โมนในร่างกายเรื่องภูมิต้านทานร่างกายคือสนใจแนวนี้เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ เขาจะสนใจหาสาเหตุ
อืม
อันนี้ก็อาจจะมาตรวจเรื่องนี้เพื่อว่าเราหาสาเหตุจะได้แก้ที่ต้นเหตุ
ครับ
ไม่ใช่แค่รักษาตามอาการอย่างที่เราทำกันครับถ้าเป็นการแพทย์ปัจจุบันเราก็คือจะให้ยาแก้แพ้ หรือหนักๆก็จะให้สเตียรอยด์ซึ่งมันมีผลข้างเคียงเยอะ
ครับ
ถ้าเราใช้การแพทย์ทางด้านเยอรมันก็เป็นการแพทย์แนวธรรมชาติ ใช้เลือดไปผสมกับออกซิเจนแล้วไปผ่านแสง UV ทีหนึ่งออกซิเจนเป็น O2 จะแตกตัวเป็นโมเลกุลเดี่ยวเรียกว่า singlet ออกซิเจน
ครับ
ทำให้เลือดจำนวนนี้มีคุณสมบัติในการลดการอักเสบ เมื่อใส่คืนเข้าไปปฏิกิริยาการแพ้การอักเสบก็จะลดลง
อืม
ทำให้เราลดการใช้สเตียรอยด์ลงได้
ครับ
อันนี้เป็นตัวอย่าง นะครับของการรักษายังมีวิธีการรักษาอื่นๆอีกนะฮะอย่างเช่นการใช้เลือดเนี่ยมาทำวัคซีนภูมิแพ้อย่างนี้เป็นต้นครับ
คือหลายอย่างมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพื่อประกอบกันแล้วก็รักษาที่ต้นเหตุ
ครับวิธีนี้มันจะทำให้อาการแพ้ของเราเบาบางลงได้เยอะไหมครับคุณหมอ
นะครับ ถูกต้องครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้ยาที่มันมีผลข้างเคียงเยอะด้วย
ครับ
ครับ
แล้วเมื่อรักษาหายแล้วเนี่ยเราสามารถกลับไปทานอาหารที่เราเคยแพ้ได้ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าเรากระตุ้นให้มีการหายแพ้แล้วนะครับใช้วัคซีนภูมิแพ้กระตุ้น
อืม
ให้ต่อต้านการแพ้นั้นแล้วเมื่อเราเว้นการรับประทานหรือการได้รับสารอาหารที่แพ้ไปสัก6 เดือน ต่อไปเราสามารถกลับไปทานได้
โอ้โหได้ว่าอร่อยได้ทุกเมนูเลยนะครับการรักษาด้วยการแพทย์แบบบูรณาการเนี่ยนะครับจะได้ผลดีต่อผู้รักษามากกว่าการรักษาแผนอื่นยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
ครับ ใช่ครับ อย่าพูดว่าได้รักษาได้ผลดีกว่า
อืม
แต่พูดว่าเรารักษาที่ต้นเหตุแล้วมีโอกาสที่จะหายขาดได้ แต่ว่าในแง่ของการรักษาถ้าบูรณาการคือเสริมกัน
ครับ
ไม่จำเป็นจะต้องทิ้งการแพทย์หลักใช่ไหมครับแต่ว่าเราสามารถลดผลข้างเคียงของการใช้ยาในการแพทย์หลักลงได้ครับ
ก็คือแทนที่จะใช้ยาเต็มๆเนี่ยอาจจะลดการใช้ยาลงซึ่งยาบางตัวอาจจะมีผลข้างเคียงกับร่างกายเราด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถูกต้องนะผลข้างเคียงที่เราจะได้รับก็จะน้อยลงไปด้วย
ครับช่วงท้ายคุณหมออยากจะฝากอะไรสำหรับการดูแลร่างกายดีครับสำหรับคุณผู้ชมของเราให้ห่างไกลจากอาการภูมิแพ้ทั้งอาหารแฝงหรือว่าแพ้แบบฉับพลันนะครับ
ครับก็ ไม่ต่างอะไรกับการดูแลสุขภาพทั่วไป นะครับการนอนหลับพักผ่อนก็ยังเป็นสิ่งสำคัญ นะครับไม่ใช่ว่าเรานอนครบ8ชั่วโมงแล้วจะใช้ได้นอนตีสองเนี่ยนะไปตื่นเที่ยงได้10ชั่วโมงมันไม่ใช่นะมันผิดนะมันต้องนอนไม่เกิน 4-5 ทุ่มอย่างนี้นะครับการออกกำลังก็มีประโยชน์แล้วบางคนออกกำลังเนี่ยการแพ้ที่มีอยู่ก็หายไปได้นะครับนี่มีประโยชน์นะครับอาหารผักผลไม้มีวิตามินอันนั้นสำคัญครับ
ก็ถือว่าเป็นการดูแลสุขภาพร่างกายเบื้องต้นนะครับให้ร่างกายของเราแข็งแรงจะได้ห่างไกลจากโรคภูมิแพ้ต่างๆนั่นเองนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมและคุณหมอวิทย์ต้องลาไปก่อนในช่วงนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ